สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ กับช่องของ Aumnoy นะคะ วันนี้นะคะทุกคนอ้ำจะมาแนะนำนะคะ เป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเจลล้างหน้าลองทั้งหมดนะคะเจ็ดวันลองใช้ทั้งหมดเจ็ดวันนะว่าตัวเนี้ยมันดีขึ้นหรือเปล่าเออน้องเป็นรู้สึกยังไงก็คืออาการมันจะเป็นยังไงคือผิวหน้าของเราอ่ะจะดีขึ้นไหมค่ะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับผิวมันหน้าเป็นสิวผิวแพ้ง่าย วันนี้นะคะอ้ำก็เลยเอาตัวนี้มาแนะนำแล้วค่ะชาดาและนี่นะคะก็คือ Facelabs Pure Gel ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรของสำหรับคนหน้ามันค่ะ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าสำหรับคนที่หน้ามันมากๆ และใครที่แพ้ง่ายนะคะ ทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะอ้ำจริงจังมากกับตัวนี้อ้ำลองใช้ทั้งหมดเจ็ดวันค่ะทุกคนภาพเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นภาพก่อนใช้คือใช้เต็มๆที่เลยเจ็ดวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะผลที่เกิดขึ้นนะคะ ผลที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ footage นะคะอ้ำถ่ายเก็บไว้แล้วนะคะสำหรับเจ็ดวันนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ feel หลังใช้เนี่ยเนื้อของเขาจะเป็นเจลใสๆเนาะเนื้อเจลเนี่ยมันเกลี่ยง่ายและฟองมันไม่เยอะสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือไม่มีพาราเบนน้ำหอมไม่แต่งสีแน่นอนค่ะทุกคนหลังจากใช้นะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามัน fresh ขึ้นมันเย็นมัน fresh อะไรประมาณนี้ค่ะอาการหน้ามันในช่วงกลางวันก็คือลดลงนะอะไรมันๆเมือกๆช่วง T-zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยมีเนาะเลือกมาเป็นสูตรของคนผิวมันเท่านั้นเนาะแล้วเขาก็มีอีกหลายสูตรนะคะให้เลือกใช้เลยค่ะทุกคนเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายใครสนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee แล้วก็ Watsons นะคะทุกคนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นคือจะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้ำก็มารีวิวเป็นเพียงเท่านี้นะคะคือจะบอกว่าโอเคมากๆผิวหน้าคือละเอียดขึ้นและที่สำคัญความมันลดลงความมันเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งสะสมแบคทีเรียเนาะ
ฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่บนหน้าเราค่ะทำให้หน้าของเราสิวขึ้นนั่นเองอ้ำเลยใช้กระดาษซับหน้ามานะคะในการซับความมันให้ดูค่ะว่าความมันตั้งแต่วันแรกกับวันนี้นะคะมันลดลงมากเพียงใด
สำหรับวันนี้นะคะอ้ำก็รีวิวเป็นเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย